ภูมินทร์เดินตามหาหญิงสาวไปทั่วตลาด แต่ไร้วี่แวว พอเห็นไข่มุกเดินไปกับผู้ชายสองคน เขาก็รีบเร่งฝีเท้าตามไป พวกนั้นเป็นใครถึงได้จับตัวไข่มุกเข้าไปในรถตู้ ไม่รอช้า ภูมินทร์รีบกระชากผู้ชายที่กำลังจะขึ้นรถตู้ให้ลงมากองลงบนพื้น และเขาก็เอะอะโวยวายเสียงดัง ช่วยด้วยครับ พวกนี้มันกำลังจับเมียผมไป ก่อนที่จะปล่อยหมัดเข้าใส่คนที่กองอยู่บนพื้น แต่ไม่ทันระวังตัว เขาก็โดนอีกคนนึงยันเท้าเข้าที่หลังจนตัวเองไปกองอยู่บนพื้นเช่นกัน เมียผมอยู่บนรถ ใครก็ได้ช่วยโทรแจ้งตำรวจที เขาไม่ใช่ผู้ชายสายบู๊ รีบขัดขาผู้ชายที่กำลังหนีขึ้นรถตู้ ชาวบ้านที่กำลังมุงดูอยู่ ต่างรุมเข้ามาช่วยจับผู้ร้ายสองคน ภูมินทร์รีบเข้าไปอุ้มไข่มุกที่ไม่ได้สติออกมาจากรถตู้ หัวใจของเขาเต้นโครมคราม ยังรู้สึกหวาดกลัว กลัวว่าตัวเองจะเสียไข่มุกไป เสียงรถตำรวจมาถึงสถานที่เกิดเหตุ ผู้ร้ายทั้งสองคนถูกจับ ไข่มุกถูกส่งตัวไปในโรงพยาบาล ภูมินทร์ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ที่หญิงสาวโดนแค่ยาสลบ นัยน์ตาดุคมมองใบหน้าสวยอย่างหวงแหนและห่วงใย เขาถือโอกาสจับมือหญิงสาวขึ้นมากุมเอาไว้ ตอนนี้เขารู้หัวใจตัวเองว่าคิดกับไข่มุกยังไง เพียงแค่อยู่ด้วยกันไม่กี่เดือน เธอสามารถทำให้เขาลืมผู้หญิงที่คบมาตั้งหลายปีได้อย่างง่ายดาย ภูมินทร์อยู่เฝ้าไข่มุกไม่ห่าง ตำรวจได้เข้ามาในห้องพักคนไข้ และได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง พวกนั้นรู้ได้ยังไงครับว่าไข่มุกอยู่ที่นี่ เขาถามอย่างสงสัย ไข่มุกตัวติดกับเขาอยู่ตลอด เข้าเมืองก็พร้อมกัน กลับบ้านก็พร้อมกัน หญิงสาวไม่เล่นโซเชียล แม้กระทั่งโทรศัพท์ยังไม่ใช้ มีคนบอกครับ เห็นพวกนั้นบอกว่าคนส่งข่าวให้เป็นผู้หญิง ผู้หญิงคนนั้นรู้ว่าคุณไข่มุกอยู่ที่ไหน ขอบคุณมากครับคุณตำรวจ หลังจากที่ตำรวจออกไปจากห้อง มือหนายกมือขึ้นกุมขมับ ไม่ต้องบอก เขาก็รู้ว่าเป็นฝีมือของใคร เรื่องของไข่มุกที่หนีเจ้าหนี้มา เขาเป็นคนเล่าให้นงนุชฟังเอง ไม่คิดว่านงนุชจะร้ายได้ถึงเพียงนี้ ที่ผ่านมาเขาคิดมาตลอดว่านงนุชคือนางฟ้า นิสัยน่ารัก เอาใจเก่ง ทุกอย่างเป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้น ผมขอโทษนะมุก ผมทำร้ายคุณทางอ้อม นายหัวภูมินทร์ก้มจุมพิตลงบนหน้าผากของหญิงสาวอย่างรู้สึกผิด ไข่มุกลืมตาขึ้นมาก็พบว่านายหัวภูมินทร์ซบหน้ากับเตียงนอนหลับอยู่ข้างๆมือของเขาจับมือของเธอเอาไว้ พอไข่มุกจะขยับเอามือออกนายหัวภูมินทร์ได้รู้สึกตัว มุก คุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ดวงตากลมโตกระพริบตาปริบๆให้กับท่าทางของนายหัวที่แลดูว่าเป็นห่วงเธอเสียเหลือเกิน ไข่มุกฝืนยิ้มออกมาเล็กน้อยเพื่อให้นายหัวรู้สึกสบายใจ ไม่เจ็บเท่าไหร่แค่รู้สึกปวดตรงต้นแขนนิดหน่อยค่ะ ตอนที่เธอพยายามขัดขืนได้ถูกบีบและกระชากแขนลากเข้าไปในรถ รอยช้ำยังเด่นชัดอยู่ตรงต้นแขน ว่าแต่ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ ตอนแรกเธอคิดว่าตัวเองจะไม่รอดเสียแล้ว ผมเข้าไปช่วยคุณเอาไว้ได้ทัน นายหัวภูมินทร์เล่าเหตุการณ์ให้ไข่มุกฟังคร่าวๆ ขอบคุณมากค่ะ ฉันเป็นหนี้ชีวิตของคุณ บุญคุณนี้ฉันต้องทดแทนอย่างแน่นอน คิดไม่ถึงเลย ฉันอุตส่าห์หนีมาที่นี่แล้ว พวกนั้นยังตามหาเจออีก ไข่มุกทำหน้าเศร้า พวกนั้นคงตามราวีเธอจนชีวิตไม่สงบสุขแน่ เรื่องนี้เป็นความผิดของผมเอง ไข่มุกมองหน้านายหัวอย่างไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองได้ยิน หมายความว่ายังไงคะ ผมเล่าเรื่องของคุณให้กับนุชฟัง ผู้ชายสองคนนั้นรับสารภาพกับตำรวจ ว่าคนที่ส่งข่าวบอกเรื่องของคุณเป็นผู้หญิง คงเป็นใครอื่นไปไม่ได้นอกจากนุช ไข่มุกถอนหายใจออกมา เธอรู้สึกไม่แปลกใจเลยที่คนอย่างนงนุชทำแบบนี้ หญิงสาวคงอยากกำจัดเธอไปให้พ้นทาง โดยใช้เสี่ยหมูเป็นเครื่องมือ ร้ายกาจชะมัด สงสัยฉันคงต้องอยู่ให้ห่างคุณแล้ว แฟนเก่าของคุณขี้หึงมาก เธอยังมีครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบเลี้ยงดู ยังไม่พร้อมจะพลีชีพเพื่อความรัก ไม่นะมุก ผมจะปกป้องคุณเอง คุณต้องอยู่ใกล้ๆ ห้ามหายไปไหนเข้าใจไหม นายหัวภูมินทร์ออกคำสั่งเสียงเข้ม เขาจะไม่มีวันยอมให้ไข่มุกหายไปไหนอย่างเด็ดขาด วันต่อมาไข่มุกออกจากโรงพยาบาล และเดินทางมาที่สถานีตำรวจพร้อมกับนายหัวภูมินทร์ เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่เธอได้เผชิญหน้ากับเสี่ยหมูอีกครั้ง เสี่ยขอโทษหนูไข่มุกด้วยนะ ลูกน้องของเสี่ยมันบ้าพลังไปหน่อย เสี่ยหมูอายุ60 ปี ส่งยิ้มหวานให้กับหญิงสาว ไข่มุกรู้สึกอยากจะอ้วกเมื่อเห็นรอยยิ้มของเสี่ยหมู แถมยังมาเรียกเธอว่าหนูเหมือนเป็นเด็กรุ่นสาว เห็นหน้าอ่อนแบบนี้ อายุของเธอขึ้นเลข3แล้วนะ เงินที่ฉันติดเสี่ยไว้ ฉันจะทยอยใช้อย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้ถ้าเสี่ยไม่ส่งลูกน้องไปหาเรื่องถึงที่บริษัท ฉันคงหาเงินส่งดอกได้บ้างแล้ว คิดไปแล้วเธอยังเจ็บใจไม่หายที่ต้องออกจากที่ทำงานเพราะรู้สึกอับอาย ที่มีพวกนักเลงไปทวงเงินถึงในบริษัท เสี่ยขอโทษ แล้วแล้วกันไปนะ เสี่ยหมูพยายามจะฉวยโอกาสจับมือของไข่มุก แต่ถูกนายหัวภูมินปัดมือออก ลือเป็นใครวะ พอโดนทำให้เสียหน้า เสี่ยหมูอารมณ์เสียขึ้นมาทันที ผัวของคุณไข่มุกครับนาย ลูกน้องรีบตอบ ไข่มุกเปิดตากว้าง มองไปยังนายหัวภูมินอย่างรู้สึกประหลาดใจ ผัวอย่างนั้นหรือ นายหัวภูมินกลายเป็นผัวของเธอตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เรื่องหนี้ของไข่มุก ผมใช้ให้เอง นายหัวภูมินรีบตัดบท สายตาของไข่มุกที่มองมาทำให้เขาวางตัวลำบาก เงินตั้ง5 ล้าน อย่างลือจะมีปัญญาเหรอ เสี่ยหมูส่งสายตาดูถูกผู้ชายหน้าหล่อ นายหัวภูมินไม่พูดมาก เขาเดินกลับไปที่รถ หยิบเช็คเงินสดออกมาเขียน ก่อนจะเดินกลับมาที่โรงพัก พร้อมกับวางเช็คเงินสด5 ล้านไว้บนโต๊ะ นายหัวจะทำอะไร บ้าไปแล้วเหรอ นี่มันหนี้ของฉัน ฉันใช้เอง ไข่มุกรีบดึงกระดาษเช็คกลับคืนมา มุก เอาเช็คให้เสี่ยหมูไป ตอนนี้ผมเป็นเจ้าหนี้ของคุณแทน เลือกเอาว่าจะให้ผมเป็นเจ้าหนี้หรือว่าเสี่ยหมู เมื่อได้ยินแบบนั้น ไข่มุกรีบยื่นเช็คเงินสดให้เสี่ยหมูทันที รีบๆเอาไปขึ้นเงินเลยนะเสี่ย และอย่ามาตอแยกันอีก ผัวฉันน่ะรวยมาก เช็คไม่เด้งอย่างแน่นอน เพื่อความสมจริง และการันตีว่าเสี่ยหมูจะไม่ยุ่งกับเธออีก ไข่มุกเน้นย้ำว่านายหัวภูมินคือสามีของเธอ ในที่สุดเธอก็หลุดพ้นจากวงจรหนี้นอกระบบเสียที เรื่องหนี้สินได้จบลงแล้ว ตอนนี้คงเหลือเพียงแต่เรื่องของหัวใจ ไข่มุกนั่งดูคลิปที่ถูกอัปโหลดในโลกโซเชียล วินาทีที่นายหัวภูมินได้ช่วยชีวิตของเธอเอาไว้ ต่อให้เธอพูดขอบคุณสักล้านคำ คงทดแทนนายหัวได้ไม่หมด เพราะฉะนั้นเธอจะตั้งใจทำงานเพื่อทดแทนสิ่งที่นายหัวทำให้กับเธอ วันนี้เป็นวันหยุด ไข่มุกถือจานขนมไปให้นายหัวภูมินที่บ้านพักหลังเล็ก ตั้งแต่เกิดเรื่องในคืนนั้น เธอไม่ได้มาที่บ้านพักหลังเล็กอีกเลย พอเดินเข้ามาในบ้าน ความทรงจำของค่ำคืนนั้นก็ย้อนเข้ามาในหัว จนทำให้ใบหน้าของเธอแดงก่ำ มาแล้วเหรอ ผมมีของจะให้คุณ นายหัวภูมินหยิบกล่องบางอย่างออกจากลิ้นชักโต๊ะทำงาน ไข่มุกมองกล่องเครื่องประดับที่อยู่ในมือของนายหัวอย่างสงสัย ให้ฉันทำไมคะ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมนายหัวต้องให้ของมีราคากับเธอ ความสัมพันธ์ของเธอกับเขา มันก็เป็นเพียงแค่เจ้านายกับลูกน้องเท่านั้น สร้อยไข่มุกเส้นนี้แทนคำขอโทษจากผม ในสิ่งที่ผมเคยทำไม่ดีกับคุณ รวมถึงเรื่องในคืนนั้นที่ผมเมาด้วย ให้ตายเถอะ เธออุตส่าห์แอบดีใจ นึกว่าจะมีอะไรพิเศษมากกว่านั้น ที่แท้ก็แทนคำขอโทษ อย่างนั้นฉันไม่รับค่ะ คืนนั้นเราสนุกด้วยกันทั้งคู่ โอเคไหม จบนะ เธอเก็บอาการเอาไว้ไม่อยู่จริงๆ รู้สึกหมั่นไส้ตัวเอง ที่ชอบคิดไปไกลกับท่าทางของนายหัว สุดท้ายก็นกตลอด นายหัวภูมินยิ้มให้กับท่าทางฟึดฟัดของอีกฝ่าย เวลาไข่มุกอารมณ์เสีย น่ารักสำหรับเขาเสียจริง อย่างนั้นผมขอถามหน่อย ว่าผมเป็นคนแรกของคุณใช่ไหม คนโดนถามแทบสะอึก อายุของเธอปาเข้าไป31แล้ว ใครจะยอมรับว่าไม่เคยมีแฟน ขายหน้าแย่ ฉันมีประสบการณ์มากกว่าที่นายหัวคิด ยุคสมัยนี้ ขืนใครรู้ว่าเธอยังจิ้นอยู่ คงถูกล้อตาย อย่างนั้นเหรอ นายหัวภูมินยิ้มมุมปาก ให้กับคนโกหกไม่เนียน เขาเดินเข้าไปประชิดตัวของหญิงสาว ไข่มุกยังทำใจสู้ ยืนหน้าเชิดให้เขาเข้าประชิดตัว อย่างง่ายดาย ตอนหน้าเป็นตอนจบแล้วนะคะทุกคน ถ้าชอบนิยายเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ